สวัสดีค่ะ ดิฉันชุลีพรงามพร้อมทรัพย์ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ดิฉันจะพามาชมแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณครู ท่านคือคุณครูกฤษณาแพรนาคครูประจำแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกฤษณาแพรนาคนะคะ เป็นครูประจำแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
คุณครูคะ คนที่เย็บจักรไม่เป็นนี้สามารถมาเรียนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะเราจะเริ่มสอนตั้งแต่ วางเท้ากับจักรยังไงนะคะ แล้วก็เริ่มร้อยด้ายใส่เข็มนะคะ แล้วก็เริ่มฝึกชั่งน้ำหนักเท้าว่ากดปลายเท้าแค่ไหนให้จักรวิ่ง
เน้นสอนเรื่องอะไรคะ
ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มการวัดตัวนะคะ การวัดตัวกระโปรงแล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็สอนสร้าง pattern สอนพอสร้าง pattern เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตัดผ้ากัน แล้วก็พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลองใส่ ดูความว่าอันไหนที่มันบกพร่องหรืออะไรเราก็จะได้บอกไปถูกไป
ฉะนั้นคนที่เย็บจักรไม่เป็นไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ คุณครูกิจใจดีมากค่ะ คุณครูสอนตั้งแต่เย็บจักรไม่เป็นจนสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าได้เลยค่ะ ครูสอนทั้งกระโปรงกางเกงเสื้อและก็ถุงสำเร็จค่ะ ผู้ชายก็เรียนได้นะคะ
จุดประสงค์ที่มาเรียนตัดเย็บ เสื้อผ้านี่ก็เพราะว่า อยากจะทำอะไรแบบ ที่เราอยากทำอะฮะ นะฮะก็คือเราอยากได้ ชุดแบบนี้สไตล์แบบนี้เนี่ย เราก็สามารถจะดีไซน์ได้เองเลย นะเพราะว่าที่นี่มาเรียนเขามีสอน ทำ pattern ด้วยไม่ได้เย็บอย่างเดียว เพราะว่าที่มานี่คือไม่เป็นเลยครับไม่เป็นเลยนะแล้วก็คุณครูที่นี่ก็สอนดีมากเลยครับโอ้โหเนี่ยนี่เห็นไหม นี่แค่ตัวอย่างนะครับชิ้นแรก ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอใจนะครับเกินเป้าหมายที่คาดไว้
นี่เป็นผลงานของนักเรียนแต่ละตัวแต่ละแบบของแต่ละคนล้วนเป็นตัวแรกที่เรียนกับครูกิจค่ะ สวยงามกันทั้งนั้นเลยนะคะ สโลแกนของแผนกตัดเย็บว่าอย่างไรคะ
ใส่เองก็สวย ตัดขายก็รวย ตัดเย็บช่วยคุณ
ฉะนั้นอยากสวยอยากรวยต้องมาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคกลางนะคะ ที่ศูนย์เรียนฟรี วัสดุอุปกรณ์ฟรี อยู่ฟรี กินฟรี หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะในโลกนี้ ต้องขอยืมคำของคุณสมรักคำสิงห์มาพูดว่าไม่ได้โม้ ท่านที่สนใจจะเรียนหลักสูตรตัดเย็บเสื้อผ้า สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ดิฉันชุลีพรงามพร้อมทรัพย์ และทีมข่าวกระชับฉับไว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ